สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่องสายสาระนะครับ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ในส่วนของช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับใครที่มาดูใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งนะ เพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับอ่ะโอเค ก็ไปดูในส่วนของแอปหาเงินกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับแอปหาเงินออนไลน์นะครับ มีชื่อว่า Givvy Video นะครับอ่ะในส่วนของตัวนี้เนี่ยก็สามารถถอนได้หลายช่องทางนะครับ มีพวก Bitcoin อ่า Coinbase อะไรต่างๆนะครับ อ่ะเป็นการดูวิดีโอนะครับ ตัวอื่นเนี่ยถอนขั้นต่ำ อ่ะอันนี้ผมอ่าสิบเก้าเซนนะครับ สิบเก้า เซนดอลลาร์นะครับ อ่ะก็ตามนี้เลย อ่ามีเฉพาะที่เป็น อ่า AdCat นะครับหนึ่งดอลลาร์ มี Perfect ด้วยอ่ะ จะเป็นพวกนี้ครับหนึ่งดอลลาร์กับสี่เซนนะครับถอนขั้นต่ำอ่ะผมถอนหลักๆก็จะเป็น Paypal นะครับหนึ่งดอลลาร์สี่เซนนะครับแต่ว่าค่าธรรมเนียมค่อนข้างจะแพงนะครับ อันนี้ผมถอนไปช่วง สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะครับ อ่ามันก็เงินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยละ เข้ามา อ่า กี่โมงเนี่ย อ่าเกือบสองทุ่มนะครับอีกสองนาทีสองทุ่มนะ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะครับ ก็ถอนเข้าเป็นที่เรียบร้อยเสียค่าธรรมเนียมก็คือ อ่าสี่สิบเอ็ดเซนต์นะครับก็ค่อนข้างแพงพอสมควรนะถ้าคิดเป็นเงินเนี่ยก็ อืมสิบ สิบสี่ประมาณสิบสาม สิบสี่บาทเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่าใช้เวลาถอน อ่าเกือบแปดชั่วโมงครึ่งนะครับประมาณแปดชั่วโมงครึ่งนะ อ่าในส่วนของการหาคะแนนก็จะเป็นการดูวิดีโอนะครับเนี่ยก็จะมีวิดีโอให้ดูนะ อืมแล้วก็จะเป็นพวกแบบสอบถามนะครับ จะเป็นพวกอ่า Profit Team List แล้วก็ BitLab อ่ะพวกนี้ก็จะเป็นการ อ่าเล่นเกมนะครับแล้วก็ Offer ตัวโลดก็จะแนวพวกทำภารกิจโหลดเกมต่างๆนะครับ เดี๋ยวลองเข้า BitLab ดูนะครับ อ่ะ ตัวนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยทำเท่าไหร่นะในส่วนของ BitLab อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวค่อยทำทีหลังแล้วกันนะครับ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยมันจะนับให้นะครับเวลาดูวิดีโอ อ่าถ้าดูทั้งคืนถามว่าคุ้มไหมก็ไม่คุ้มนะครับ ดูทั้งคืนมันคะแนนเด้งไม่ไม่ถึง ไม่ถึงหนึ่งแสนนะอันนี้ผมลองหลายทีละ เนี่ยมันจะได้รับจากการ อันนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วครับเมื่อกี้เนี่ยเพิ่มมาพันกว่าแล้วก็ดูโฆษณานะครับนะก็ดูไปบางทีได้ สามพัน กว่าคะแนนบางทีได้ห้าร้อยคะแนนอันนี้ก็งงกับมันอยู่ว่ามันคิดยังไงนะครับ ก็ตามนี้ จากการถอนตั้งแต่รอบที่ผมถอนเนี่ย ก็ใช้เวลาสองเดือนนะถึงจะได้ถอน ได้จากเพื่อนนะครับหลักๆเลยนะ ดูเองมันก็ได้อยู่แหละแต่ว่ามันใช้เวลาก็นานพอสมควร ก็จะได้ถอน ถอนทีก็หนึ่งดอลลาร์ได้มา หนึ่งพัน เหรียญนะครับ หนึ่งพัน เหรียญ เฮ้ยยังไม่ถึงหนึ่งเซนนะครับ หนึ่งพัน เหรียญ เพราะว่า หนึ่งหมื่น คะแนนเท่ากับ อ่า หนึ่งเซนนะครับ อันนี้ได้มา หนึ่งพัน ก็ยังไม่ถึงเลย อ่ะดูวันที่ผมถอนนะครับ ถอนครั้งล่าสุด ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ แล้วก็มาถอนอีกรอบหนึ่ง อ่า วันที่ สิบแปด มิถุนายน อ่ะ ก็เกือบเดือนนะ อ่ะ ก็ตามนี้นะครับ อ่า มาดูในส่วนของการเชิญเพื่อนตัวนี้เนี่ย เราจะได้จากเชิญ อ่า การเชิญเพื่อนเนี่ยก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเพื่อนนะครับ เพื่อนได้หมื่นหนึ่งเราได้ หนึ่งพัน ก็ประมาณนี้ อ่ะ โอเค สรุปมันก็ยังจ่าย
ค่าธรรมเนียมก็แพงนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ชายผมโทรมาละในส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ